สวัสดีค่ะ ใน EP นี้นะคะ เราจะมาเรียนในเรื่องของการคูณเลขยกกำลัง แต่ก่อนที่เราจะรู้จักในเรื่องของการคูณเลขยกกำลังนั้น เราจะต้องรู้ก่อนว่าเลขยกกำลังเนี่ยนะ มันมีลักษณะเป็นอย่างไรเนี่ยดูที่ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างที่1นะคะ ลักษณะของเลขยกกำลัง ถ้าสมมุติว่าครูให้เป็น a ยกกำลัง 3ตัว a ตัวนี้เนี่ยนะ เราจะเรียกว่าฐาน ส่วนเลข 3 เราจะเรียกว่าเลขชี้กำลัง เราจะเรียกแบบนี้นะคะ แต่ถ้าอ่านทั้งสองตัวแบบนี้นะคะ เราจะอ่านว่า a ยกกำลัง3นะ a เป็นฐานและ 3 เป็นเลขชี้กำลัง ดูที่ตัวอย่างที่2ค่ะ 5 ยกกำลัง3เลข 5 ก็คือฐาน เลข 3 ก็คือเลขชี้กำลัง มันจะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะคะ เมื่อเราทราบแล้วนะคะว่าเลขยกกำลังมันมีลักษณะเป็นแบบไหนนะคะ แต่เรายังไม่ทราบความหมายของเลขยกกำลังเลยนะคะ อย่างเช่นนะคะ เลขยกกำลังตัวนี้เอาตัวเดิมดีกว่า ตัวนี้เลยตัวนี้มันจะหมายความว่า a ยกกำลัง3ก็คือ a คูณกัน3ครั้ง a ยกกำลัง3เท่ากับ a คูณ a คูณ a แบบนี้นี่เองนะคะ ส่วนตัวอย่างที่2นี้นะคะ 5 ยกกำลัง3มันก็จะหมายถึง 5 คูณอยู่กับ 5 แล้วก็คูณอยู่กับ 5 หรือว่า 5 คูณกัน 3 ครั้งนั่นเองค่ะ มาดูที่ตัวอย่างที่3กันค่ะ อย่างเช่น 2 ยกกำลัง 5 นะคะ ความหมายของมันก็คือ 2ยกกำลัง5เท่ากับ2คูณ2คูณ2คูณ2แล้วก็คูณ2อีกนะคะ ไปเรื่อยๆจนครบ5ตัวนั่นเองนะ ไปดูนะคะ จากนั้นนะคะเรามาเข้าสู่บทเรียนหลักของเรานะคะ นั่นก็คือการคูณเลขยกกำลัง การคูณเลขยกกำลังนะคะ จะมีเทคนิคง่ายๆก็คือ ถ้าสมมุติว่าเลขยกกำลังที่มีฐานเหมือนกันนะคะ เราจะเอาเลขชี้กำลังมาลบกันนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างที่1ค่ะ 5ยกกำลัง2เดี๋ยวครูเปลี่ยนสีปากกาดีกว่า ข้อ1นะคะ5ยกกำลัง2คูณอยู่กับ5ยกกำลัง3นะคะ วิธีการทำนะคะ ก็จะเท่ากับ 5ฐานเหมือนเดิมนะคะ แต่เราจะเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันนั่นเองค่ะ กลายเป็น5ยกกำลัง2บวก3ซึ่งก็จะกลายเป็น5ยกกำลัง5นั่นเอง มาแบบนี้นะคะ ถ้าตัวเลขมันเยอะครูก็ยังจะไม่พาทำให้มันเรียบร้อยนะคะ หรือว่าครูก็จะยังไม่ทำการคูณนะคะ เราจะยกกำลังไว้ก่อนนะคะ เพื่อความเข้าใจก่อนนะคะ ต่อมานะคะ มาดูที่ตัวอย่างที่2ค่ะ5ยกกำลังลบ2คูณอยู่กับ5ยกกำลัง4แบบนี้ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ วิธีทำเราจะเอา5ยกกำลังลบ2บวกอยู่กับ4นะคะ ฐานเหมือนกัน ฐานเหมือนกันคูณกัน เอาเลขชี้กำลังมารวมกันนะคะ แต่ฐานยังคงเดิมนั่นเองค่ะ ก็จะกลายเป็น5ยกกำลังลบ2บวก4ลบ2บวก4มีค่าเป็นเท่าไหร่คะ ลบ2บวก4มีค่าเป็น2กลายเป็น5ยกกำลัง2ซึ่ง5ยกกำลัง2ก็คือ25นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ เด็กๆมาดูที่ตัวอย่างที่ 3 กันค่ะ ใครไม่ทันหยุดคลิปไว้ได้นะคะ ไปดูที่ตัวอย่างที่ 3 5 ยกกำลัง 9 คูณอยู่กับ 25 ยกกำลัง 2 แบบนี้นะคะ เราจะสังเกตว่า 25 ตัวนี้เนี่ยนะ มันสามารถที่จะทำให้อยู่ในรูปของ 5 ให้ทำให้อยู่ในรูปของฐานที่เป็น 5 ได้ไหมเมื่อเราเห็นว่าฐานอีกตัวหนึ่งคือ 5 นะคะ เราก็จะพยายามทำตัวข้างหลังให้มันฐานเท่ากันนะคะ เราสามารถที่จะทำ 25 ให้เป็นฐาน 5 ได้นะคะ 25 เกิดจากอะไรคะ 25 เกิดจาก 5 คูณกัน 2 ครั้งหรือว่า 5 ยกกำลัง 2 นั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะ 5 ตัวนี้ก็จะกลายเป็น 5 ยกกำลัง 9 คูณอยู่กับ ตัวนี้เราทำให้มันเป็น 5 ยกกำลัง 2 นะคะ 5 ยกกำลัง 2 ทั้งหมดตัวนี้ตรงนี้ยังคงเดิมนะคะ ยังมาคงมายกกำลัง 2 เหมือนเดิมค่ะ ก็จะเท่ากับ 5 ยกกำลัง 9 คูณอยู่กับเวลาคูณนะคะ เลขยกกำลังนะคะ มันจะมีสมบัติอยู่ข้อหนึ่งนะคะ ถ้ามันเป็นเลขยกกำลังที่อยู่นอกวงเล็บนะคะ เราจะคูณเข้ามาในวงเล็บได้เลยนะคะ นั่นก็คือกลายเป็น 5 ยกกำลัง 2 คูณ 2 กลายเป็น 4 นั่นเองค่ะ เอาทีนี้เข้าสูตรของเราค่ะ ฐานเหมือนกันคูณกันเอาเลขชี้กำลังมารวมกันค่ะ กลายเป็น 5 ยกกำลัง 9 บวก 4 นะคะ ซึ่ง 9 บวก 4 มีค่าเป็น 13 กลายเป็น 5 ยกกำลัง 13 นั่นเองนะคะ จากนั้นนะคะเด็กๆมาดูที่ตัวอย่างที่ 4 กันค่ะ เริ่มจะมีความที่จะซับซ้อนมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวอย่างที่ 4 ทีนี้ครูจะเปลี่ยนเลขตัวใหม่นะคะ เมื่อกี้เราเรียนมีแต่เลข 5 ไปแล้วนะคะ เราจะลองเปลี่ยนใหม่ดูนะคะ กลายเป็นตัวเลขที่มีค่าน้อยลงก็แล้วกันนะคะ กลายเป็น 3 ยกกำลังลบ 2 คูณอยู่กับ 9 ยกกำลัง 5 ค่ะ วิธีทำเราเห็นตัวที่น้อยที่สุดใช่ไหมคะ มันเป็นฐานใช่ไหมคะ เราจะต้องทำอีกตัวหนึ่งนะคะ ให้มันฐานเท่ากับตัวที่ ฐานน้อยที่สุดนั่นก็คือ 9 นะคะ แต่ 9 นะคะเกิดจากอะไรคะ 9 เกิดจาก 3 คูณ 3 3 คูณ 3 ก็คือ 3 ยกกำลัง 2 นั่นเองค่ะ เพราะว่า 3 คูณกัน 2 ตัว ก็จะกลายเป็น 3 ยกกำลัง 2 เพราะฉะนั้นเราก็ได้ฐานที่มันเท่ากันแล้วใช่ไหมคะฐานเท่ากันแล้วทำยังไงล่ะทีนี้แทนตัวเลขลงไปเลยค่ะ กลายเป็น 3 ยกกำลังลบ 2 ตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ เครื่องหมายคูณคูณมาเหมือนเดิมค่ะ แต่ 9 ตัวนี้นะคะมันเท่ากับ 3 ยกกำลัง 2 เราก็นำมาเขียนนะคะ กลายเป็น 3 ยกกำลัง 2 แต่อย่าลืมนะคะว่า 3 ยกกำลัง 2 ตัวนี้ก็คือเลข 9 นะคะ 9 มันยกกำลังอยู่กับ 5 นะคะ เราก็เลยใส่ 5 ไว้นอกวงเล็บนั่นเองนะคะ แต่มันยกกำลังอยู่นะ เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็น 3 ยกกำลังลบ 2 คูณอยู่กับ 3 การคูณ เลขยกกำลังนะคะ ที่เลขชี้กำลังนะคะ ที่อยู่นอกวงเล็บเราก็คูณเข้ามาในวงเล็บเลยนะคะ กลายเป็น2คูณ5ก็เท่ากับ 10 นั่นเองค่ะ เหมือนเดิมเลย ฐานเหมือนกัน เอาเลขชี้กำลังมารวมกันนะคะ ก็จะได้กลายเป็น 3 ยกกำลังลบ2บวก10ค่ะ ลบ2บวก10มีค่าเป็น8กลายเป็น3ยกกำลัง8นั่นเอง ง่ายมากค่ะ ไปดูตัวอย่างอีกสัก2ข้อนะคะ แล้วเราก็จะขึ้นเรื่องใหม่กัน ไปดูที่ตัวอย่างที่5ค่ะ ตัวอย่างที่5นะคะ ครูจะลองเปลี่ยนตัวเลขดูค่ะ เอาเป็น 4 แล้วกัน 4 ยกกำลัง2คูณอยู่กับอะไรดีนะ คูณอยู่กับ 16 ยกกำลังลบ4ค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะ เรารู้แล้วว่า 16 เนี่ยนะ มันสามารถที่จะทำให้เป็นฐานที่น้อยลงนะคะ หรือว่าเป็นฐานน้อยเท่ากับ 4 ได้หรือไม่นะคะ ได้นะคะ เนื่องจากว่านะคะ 16 ของเรานะคะ มันเกิดจาก 4 คูณ 4 นั่นเอง 4 คูณ 4 เท่ากับ 16 หรือว่า 4 ยกกำลัง2นั่นเองนะคะ เราสามารถหาได้แล้วนะคะ จากนั้นนะคะ นักเรียนก็แทนจำนวนลงไปเลยนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ตัวนี้ก็จะกลายเป็น 4 ยกกำลัง2 เครื่องหมายคูณลำลงมานะคะ 4 ยกกำลัง2แทนเป็น 16 ค่ะ กลายเป็น 16 ยกกำลังทั้งหมด ขออภัยนะคะ เราแทนค่าแล้วนะคะ จาก 16 ก็จะเปลี่ยนกลายมาเป็นเท่าไหร่นะ กลายมาเป็น 4 ยกกำลังสองนะคะ ทั้งหมดยกกำลังลบ 4 นั่นเองค่ะ จากนั้นแทนค่าเหมือนเดิมค่ะ 4 ยกกำลังสองคูณอยู่กับ คูณเข้าไปในวงเล็บนะคะ เลขชี้กำลังที่มันอยู่ข้างนอกนะคะ คูณตัวเลขชี้กำลังที่อยู่ในวงเล็บกลายเป็น 4 ยกกำลังลบ 8 นั่นเองค่ะ จากนั้นเหมือนเดิม ฐานเหมือนกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าฐานเหมือนกัน เอาเลขชี้คูณกันอยู่ เอาเลขชี้กำลังมารวมกันนะคะ ก็จะกลายเป็น 4 ยกกำลังสองบวกอยู่กับลบ 8 นะคะ ซึ่ง 2 บวกอยู่กับลบ 8 กลายเป็น 4 ยกกำลัง 6 นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบก็คือ 4 ยกกำลัง 6 ค่ะ